ขนมเจาะหูทุกคน เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ตักเกกับทุกคนครูยะว่าพาเที่ยวมั่งนะคะ เดี๋ยวจะวันนี้ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาเล่
ใช่ใช่น้ำผึ้งเป็ดลงไปยี่ตึงไม่กระต่าย
แม่ยาย ไม่เข้าตาใช่ป่ะทุกคน
ก็ตั้งได้ตั้งใจ
แม่ยายหรือแม่ยานะครับแม่ของสามี ทอดนมบวงนมบวงหรือว่านมเจาะหูทุกคน
จันว่ากดน้ำผึ้งนั่นลงไปตรงนี้แดนโล่ง
นมบวงหรือนมเจาะหูนะคะ ไม่รู้ ปกตินะทุกคนปกติคือ นี่คือเตรียมเต็มนุ่มสำหรับรายานะทุกคนนะคือปกติอันถ้าสมมติว่ารายาต่อเช้า วันนี้ตัวจีถอดแล้วทุกนุถอดตีแปดตีเก้าตีสิบตีสิบเอ็ดตีสิบสองตีหนึ่งนู้ทุกคน
หลายวันลังไม่กดน้ำผึ้งนะ
คือจะเป็นวันนั้นเกือบทุกปีพอมาปีนี้รายาวันจันทร์วันนี้วันเสาร์ถอดแล้วทุกคน ไม่รู้ ไม่รู้ก็จัดเลยนะไม่รู้ก็จัดเราไปนะ เนี่ยตานุย้ายเลยย้ายเลย อันนี้คือไม่ปกตินะคะไม่ปกติเพราะจริงๆแล้วปกติอันคือทารายาต่อเช้า จะถอดวันนี้แต่นัวต่อตีหัวค่ำเนาะ พอลืมตีเจ็ดหัวค่ำคือจะลืมหลายเพลงว่าให้ถอดกันแค่ตีสิบสอง
อืม
มาปีนี้ รายาวันจันทร์ทุกคน แต่ว่าวันนี้วันเสาร์ถอดแล้วอ่ะไม่ธรรมดาเนี่ยไม่ปกติ ถึงไหนก็ไม่ปกติไม่รู้นะว่าคืออะไร
ไม่ดีมากแปลงเปียกแต่
ทะเลทะเล ตอดตอดไปก้าวท้ายอยู่ที่ทุกคน ไล่เพลงอยู่นั่นนั่นเลย ไล่ไล่ตอดตอด
ถ้าแปลงเหนียวกลับมา
ไล่ไล่ตอดตอดเรือถึมนี่เรือถึมนี่ไม่รู้ ว่าจะไล่เพลงให้เช็ดก่อนตัวจีโอตัวจีมาตัวนาย
เดี๋ยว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 
ปัญหาคือมันไม่เข้าตาอยู่ที่ใช่ไหม
มันไม่ดีอยู่นี่นุ่มอ่ะ
อืม ไม่ดีอยู่ที่เลย
มาวาดกันจัดวาดแรงดิ จังน้ำผึ้งแล้วนี่กว่าจังน้ำผึ้งตึ้งใช้น้ำผึ้งหันลง ซึ่งมันไม่น่าดี
เออ นู่นแหละ หุ่มหำจนมา นุ่มตอดมดนู่นแหละ
มันรอดได้ไหมกินแล้วว่ามันมันมันวาดกว่าเป็นไน
ว่านุ่มตอดมดนู่นแหละทุกคนเออ <laughs> คืนนี้ไม่ปกตินะทุกคนผมว่าปกติอันคือ ดูสติสิบสองกลางคืนนู้นตอด ตรงนี้คือ รายาวันจันทร์แต่ถอดเร็ววันเสาร์อันนี้คือไม่ปกตินะ <laughs> ขนมโจหรือขนมบัวนะทุกคนนะ เป็นขนมยอดฮิต ที่เขาจะทำกัน ในวันรายาทุกคน ที่จังหวัดพัทลุงนะ คือโดยปกติมันพัทลุงในนุ่มเด็กเรียเห็นก็จะมี เห็นอยู่หมากๆนะหมากๆโดยส่วนใหญ่จะเห็นก็จะมี
ได้หลายเพลงเลยถูกจ้ะแต่ไอ้คนกินได้
นมเจาอู เหนียวต้มใบโพ นะและถึงนมเทียนจะเห็นน้อยๆส่วนมากจะเป็นเจาอูมาก นมนี้แหละจะมากที่สุดเลย เอ่อมันจังหวัดนครก็จะเห็นก็จะทำส่วนมากเวลาเดือนสิบแล้วแบบนั้นนี่แต่พัทลุงนี่คือรายาส่วนมากก็จะทำรายา อืมน้อยไม่ขายสวยเท่าไหร่นะวันนี้ ผมทำรถงานแล้ว คือนุ่มมันไม่เรียบอะทุกคนคำว่าไม่สวยนี่คือนุ่มมันไม่ไม่เรียบเลยนะ เนี่ย นี่มันจะเป็นตะปุ่มตะปำมันไม่เรียบอะ มันจะตะปุ่มตะปำ เนี่ยคือมันไม่เรียบนุ่มน้อยไม่สวยนะ <laughs> โอ้มัม ได้ยินนุ่มมัมต้องบนต้องบนลืมหลายเป้ง <laughs> ไม่จับชอบที่ไม่หยุดหยุดที่เล็กเยอะ สุดท้ายของสุดท้ายทุกคน นุ่มมาสวยพอว่า <laughs> พอว่าแป้งเลือไม่มากเลย อ่า นี่ เริ่มสวยนะคะเริ่มสวยพอแป้งเริ่มไม่มากเลย